ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมแล้วเนี้ยกลับมาอีกเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC ครับผมซึ่งของวันนี้ที่ผมมาตามหากันนั่นก็คือดอยนะผมหรือว่าหน้ากากสีแดงอันนี้นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 550 ชิ้นครับแล้วตอนนี้ก็เอาไปเพียงแค่ 176 ชิ้นเท่านั้นเองนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Star Wars Project Starlink นะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้าเกมมาแล้วผมหน้าตาก็เป็น map นี้นั่นเองก็คือ map Star Wars เมื่อวานที่ผมพาเพื่อนมาทำหน้ากากสีดำนั่นเองนะผมโดย quest ของเขาวันนี้นะครับวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กลุ่มเขาก็อย่าลืมไปกดไลค์กลุ่มเขาก่อนนะครับไม่งั้นจะไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับผมส่วน quest ของเขานะครับพอเพื่อนเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะขึ้นหน้าตาแบบผมนะครับโดย quest ของเขาที่เขาให้ทำวันนี้นะครับเหมือนเดิมเลยเพื่อนยิงให้ได้50ตัวนะผมก็สามารถรับของชิ้นนี้ไปได้เลยนะผมต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้นานจัดครับเพื่อนเพราะผมบอกเลยว่าผมเซ็งจัดคลิปแรกนะผมลืมกดอัดใช่ไหมครับแล้วก็คลิปที่2นะเพื่อนไฟล์เสียงเสียนะแล้วก็คลิปสุดท้ายก็คือคลิปนี้นะครับถ้าคลิปนี้ยังมีปัญหาอีกผมก็น่าจะไม่ได้ลงแล้วนะผมส่วนวิธีการเล่นนะเพื่อนนี่นะครับก็ให้เราไปยิงอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับจนครบ50ตัวนะครับซึ่ง scoreboard เนี่ยเพื่อนๆสามารถดูทางด้านขวามือได้เลยนะผมเห็นไหมตอนนี้ kill ของผมมัน1 kill นั้นเพื่อนอันนี้ผมก็ต้องไปยิงให้ครบนะครับผม มาดิเกมนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับเพื่อนเพื่อนก็วิ่งยิงอย่างเดียวได้เลยนะผมสำหรับใครที่แบบเล่นไม่เก่งเนี่ยก็ค่อยๆเล่นไปนะผมพอครบ50 kill เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดเคลมได้นะเพื่อนโดยกดเคลมของเกมนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะเพื่อนพอเพื่อนยิงตัวสุดท้ายตัวที่50เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมี pop-up เด้งลงมานะผมซึ่งไอ้2ตัวที่ผมไปทำตอนแรกเนี่ยก็ได้ไปแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวที่3นะสำหรับของชิ้นนี้นะเพื่อน เว้ย RPG มาเด็ก นี่นะครับผม เข้าหลัง <laughs> เข้าหลังน้องรู้จักเปล่าเข้าหลังอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆแป๊บเดียวผมก็ยิงไป6ตัวนะครับผมบอกเลยว่ามันไวมากๆนะ อ่ะเข้าหลังอีกครับผม ไม่ได้แล้วผมวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมขอตัดเป็นไฮไลท์ให้เพื่อนดูว่าผมยิงไปกี่ตัวยิงไปยังไงบ้างนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีตอนผมจะครบ40ตัวแล้วกันนะครับ ทุกเม็ดบอกเลยว่าทุกเม็ดอ้าว มอบเหรอจ๊ะมอบเหรอจ๊ะบอกเลยว่าทุกเม็ดจ้า โอ้โหดงตีนชัดๆได้หนึ่งครับผม ฮ่าฮ่ายิงไม่โดนหรอกเราอยู่ในหลุมนั้นเพื่อน เออ เอาละครับผมมาเหลืออีก10ตัวเท่านั้นนะเพื่อนใกล้ละใกล้ความจริงของเราละ เอาไม่สนใจเราเลยเหรอสนใจเราหน่อยดิ <laughs> อีก9ตัวครับผมอีก7นาทีมาดูกันว่าเราจะทันไหมนะ มามอบถึงที่เลยเหรอจ้าเรียบร้อยครับ1ตัวครับเหลือ8ครับผม ยิงเพื่อนเราไหมเฮ้ย อ่ะเหลือ7ครับผม อย่าเด้อทุกเม็ดเด้อสู ทุกเม็ดเด้อสู สับแม็กเหรอจ๊ะ สับแม็กก็ตายสิจ๊ะอีก4ตัวครับเพื่อน เลือดครึ่งหลอดวิRPG เปลี่ยนไปแล้ว โอ้เพื่อนรัดอีกละ โอเคครับผม2ตัว ชีวิตนี้ได้เลยหรือเปล่า ขี้เกียจเล่น ขี้เกียจเล่นขอชีวิตนี้ได้เลยหรือเปล่า โอ้มองไม่เห็นครับภาพเบลอเรียบร้อยไม่ได้ก็ไม่ได้แม่งภาพเบลอนะผมเข้าเขตมันนะ2ตัว หวานหวานเลยหวานหวานเลย1ตัว2ตัวแค่นี้นะครับผมของก็จะดรอปมาอย่างนี้เลยหวานเจี๊ยบ ก็เป็นของฟรีง่ายๆอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันได้เลยนะผมแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปหาของอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้าเฮ้อหมุนหลบแบบดิจิตอล ขอสวนได้ปะชุดหนึ่ง มาดิมาดิ เรียบร้อยครับผมก็จากกันไปอย่างนี้เลยละกันบายจ้า